โอเคนะคะ นี่มาดูกันนะคะ อ่ะ ปี สองพันสิบ นะคะ ตัวอย่าง C ปี สองพันสิบ แล้วก็ถึงปีพศ สองพันยี่สิบ ก็เป็นระยะเวลา สิบ ปีนะคะ อ่ะ ปี สองพันสิบ เนี่ย ซื้อ ซื้ออสังหาจะเป็นบ้านหรือเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อ่า ราคา เอาตัวเลขกลมๆแล้วกัน ห้าแสน พอ สิบ ปีผ่านไปปุ๊บ ราคาอสังหาขึ้นเป็น หนึ่งล้านนะคะ อืม แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้อง pay pay off นะคะ แต่ว่าเผอิญมูลค่าแบบว่า pay หมดแล้ว จ่ายหนี้สินหมดแล้วไม่ใช่ แต่เผอิญมูลค่า พอ สิบ ปีผ่านไปอ่ะ ราคาของอสังหามันขึ้นนะคะ ทีนี้แบงค์เนี่ย ข้อดี ข้อดีของ ของการ อ่า ซื้อบ้านนะคะ ก็คือแบงค์เนี่ย เขาสามารถให้คุณ Refinance ได้นะคะ ราคา หนึ่ง ล้านเนี่ย เขาให้ เขาให้ Refinance ได้ แบงค์เขาสามารถให้ up to แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านก็คือ แปดแสน ทีนี้เขาคิดยังไง สมมุติว่าบ้านคุณเนี่ยยังค้าง balance อยู่ คุณยัง pay off ไม่หมด อาจจะค้างอยู่ สามแสน นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดู statement ว่าตัวเองอ่ะยังค้างจ่ายทั้งหมด ถ้าสมมติว่าอยากจะ pay off เกิดถูกลอตโต้แล้วมา pay off เลยจบหนี้สินเลยเนี่ยเท่าไหร่มันจะมีตัวเลขบอก ก็สมมุติว่า สามแสน เหลืออยู่ สามแสน นะคะ ไปดูใน statement หรือไม่เข้าใจก็ไปถามแบงก์ละกัน ถ้าเกิดฉันต้องการจะ pay off เนี่ย ต้องใช้ ต้อง ต้องใช้เงินเท่าไหร่เงี้ย อ่ะ ก็เหลืออีก สามแสน ที่ค้างอยู่นะคะ balance ที่ค้างอยู่ ก็เอา สามแสน เนี่ย มาลบ แปดแสน มันก็จะเป็นเงินได้เงิน ห้าแสน เงินตัวนี้แหละ คุณสามารถ Refinance ออกมาได้นะคะ แต่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง Refinance ออกมาทั้งหมด ห้าแสน อาจจะมาออกแค่สะ อ่า สี่หมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน แล้วแต่ บางคนก็เอาไปดาวบ้านใหม่ บางคนก็เอาไปซื้อรถ บางคนก็เอาไปซ่อมแซมบ้าน บางคนก็เอาไปทำธุรกิจ บางคนก็เอาไป holiday ไปใช้จ่ายอะไรกันแล้วแต่นะคะ อันนี้คือข้อดีของการมีบ้าน เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นการสะสมเงิน เหมือนกระปุกออมสิน คุณลองนึกนะคะ ระยะเวลา สิบ ปีเนี่ย คุณ ถ้าคุณมีกระปุกออมสินอยู่อันนึง หรือว่าธนาคารก็ได้ ระยะเวลา สิบ ปีเนี่ย คุณมี saving สะสมเงินน่ะ คุณสามารถสะสมเงินได้ถึง ห้าแสน เหรียญไหมนะคะ นี่คือข้อดีของการซื้ออสังหานะคะ